สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่นะครับวันที่ 12 นะวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันที่ 12 นะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ออก 28367 บนออก 367 ล่าง 83 นะ ให้4 5 6ใช่ไหม ก็4 5 6ไปเน้นที่4กับ5มันมา6นะ เสียดาย5มา6ครับวันนี้ก็ไปต่อนะสำหรับคนที่อยากไปต่อนะ ใครที่ไปต่อไม่ไหวก็ให้พักนะครับอันนี้นะ890เน้นที่8กับ9นะครับ84 94 85 95 86 96 87 97 80 90แล้วก็89นะครับจำไว้นะอันนี้เป็นทางเลือกแล้วนี่นะ สีแดงเลยนะทางเลือกนะครับ ส่วนเน้นเนี่ยมองที่สีเหลืองนะครับประมาณนี้นะ เราเน้นที่ไหนเน้นที่9 9ก็ดูสาย9นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน8กับนี่ก็เป็นตัวรองนะครับ อันนี้สายเจาะนะสายเจาะ สายวินสายรูดสายวิ่งนะครับ เราเน้นที่9นะครับ เน้นที่9เราก็มาเอา9เป็นหลักนะ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับใครไม่ชอบรู้สึกตั้นๆก็ให้พักนะครับเอ๊ะมันจะใช่ไหมเนาะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ พอเราลุ้นลมมันกลับมานะพอเราเอาจริงๆมันไม่มาประมาณนี้นะครับ แสดงว่าต้องไปเช็คดวงแล้วล่ะประมาณนี้ครับ เช็คดวงแล้วอ่ะจดไปนะครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับ โอเคโอเคทันอยู่เนาะ ครับเสร็จแล้วนะครับ ครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ